สวัสดีครับ สวัสดีครับอ่ะผมวันนี้ผมจะมาบอกว่า M40 กับ M41 นิ้วของเข้าแล้วนะ เป็นกีตาร์แบรนด์ผมเองที่รุ่นเริ่มต้นนะครับ นี่มี 40 มี 41 นิ้วกับ 40 นิ้วนะครับตัว 41 นิ้วอ่ะมัน 1,850 บาท 1,850 บาท พร้อมของแถมรวมส่งนะครับ ส่วน 40 นิ้วก็1,650 บาท พร้อมของแถมรวมส่ง คือล็อตใหม่เนี่ยคืออย่างนี้ก่อน คือล็อตที่แล้วอ่ะลูกค้าบ่นหลายคนเลยว่าสายมันนิ่มไป มันก็ดีแหละนะครับ สายนิ่มอ่ะแต่ว่ามันก็มีข้อเสีย ข้อเสียคือเสียงมันแบบความกังวานมันน้อยนะ เวลาสายมันนิ่มมันกดง่ายก็จริงแหละฮะมันง่ายเลยแหละ แต่ว่ามันย้วยเกินแล้วแบบว่าความกังวานมันหายไป ทีนี้ผมก็เลยก่อนที่พอหมดรถนั้นไป ผมก็แจ้งโรงงานให้เปลี่ยนเป็นสายเบอร์ 11 นะครับ จบเลยทีนี้กังวานเลยนะ กังวานกว่าเดิมเยอะมากนะครับ นี่เดี๋ยวนะ นี่ อันนี้ตัว 40 นิ้วนะ ตัวนี้ 1,650 กังวานมากฮะนี่ครับ นี่ล็อตอันนี้ล็อตใหม่นะ เป็นสายเบอร์ 11 มาเลยนะครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนแล้วนะครับ ก็ความกังวานมากขึ้นกว่าเดิมประมาณสัก60-70%ได้เลยนะครับ เพราะว่าสายล็อตนั้นอ่ะมันนิ่มเพราะว่ามันใส่สายเบอร์ 10 มา ผมระบุว่าให้มันเล่นเน้นให้นิ่มๆ เพราะว่ากลุ่มลูกค้าผมอาจจะเป็นมือใหม่เยอะ แต่ว่าก็มีลูกค้าหลายคนเหมือนกันว่าสายมันนิ่มไป แล้วก็ต้องเสียเงินซื้อสายเพิ่มแบบ100 บาทอะไรเงี้ย มันก็เปลี่ยนให้โรงงานเปลี่ยนเป็นเบอร์ 11 มาให้เลย ลองดูซิมันจะตอบโจทย์กว่ารอบที่แล้วไหมนะครับ จะมีเสียงบ่นไหมนะฮะอ่ะเดี๋ยวเมื่อกี้ 40 นะ อันนี้เป็น 41 มั้งกังวานจริงๆนะครับกังวานกว่าเดิมเยอะมากเลย ผมเสียดายนะ ผมไม่มีล็อตเก่าเก็บไว้ เอ้าแล้วมันตั้งสายยังไงนี่แป๊บหนึ่งนะ เสียดายผมไม่มีล็อตเก่าเก็บไว้เปรียบเทียบนะฮะอันนี้คือเดิมๆนะ สายเดิมจากโรงงานนะครับ กังวานมาก ยิ่ง 41 นิ้วนะ แหมเดี๋ยวจะหาว่าโชว์แต่41นิ้ว อ๋อเดี๋ยวนะเมื่อกี้เล่นไปแล้ว โอ้โห จริงๆก็ลองดูแล้วกันเผื่อมันจะ เสียงตอบรับดีกว่าล็อตที่แล้วล็อตกว่าสายนิ่มนะฮะ สดๆเลยไมค์ตัวเดียวนะไมค์นี้ไมค์ตัวเดียวอุ้ยไมค์ตัวเดียวนะฮะไมค์นี่ฮัลโหลฮัลโหลนี่ไมค์ตัวเดียวเลยนะครับ ก็ไมค์ตัวนี้ในคนถามเยอะเหมือนกันนะมันอ่านว่าไงวะอันนี้ผมสั่งใน Shopee มารู้สึกจะ850นะ TAK TAK STAR นะมันเป็นไมค์อะไร Star เนี่ย Take Star เหรออ่านไม่ออกครับก็ลองดูแล้วกันเผื่อใครอยากจะใช้นะแต่บอกไว้ก่อนมันต้องใช้กับกล้องไอ้นี่มันใช้กับโทรศัพท์ไม่ได้นะไม่รู้มันเหมือนกันนะทำไมมันใช้ไม่ได้ แต่มันใช้กับกล้องไอ้เนี่ยกล้องไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยกล้องอะไรวะเขาเรียกกล้องอะไรอ่ะกล้อง DSLR หรือเปล่านะ แต่ว่าไมค์มันก็อุ้ยโอ้เรามาเรื่องไมค์เฉยโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะประมาณนี้แล้วกันนะฮะ อีกทีหนึ่งแล้วกัน41นิ้ว 1,850 บาท40นิ้ว 1,650 พร้อมกระเป๋าพร้อมสายสะพายพร้อมปิ๊กรวมส่งอย่างดีนะครับอันนี้เป็นราคาโอนนะครับถ้าเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มโอเคฝากด้วยแล้วกันของมันมาแล้วมาหลายสีนะมีหลายสี มีไซส์ละ5สีก็ถามมาแล้วกันว่ามีสีอะไรบ้างนะครับไปก่อน